ที่สุดนะครับการปกครองที่เหมาะสมที่สุดจะต้องยึด พฤติกรรม ประเพณี สีผิว ชาติพันธุ์และศาสนาบางคนจะเรียกสิ่งนี้ว่าคือการอนุรักษ์นิยม นะฮะเรียกว่าหัวเก่า เรียกว่าหัวโบราณ นะแต่ มันเป็นพื้นฐานพีระมิดการปกครองมันลักษณะของพีระมิดฐานพีระมิดจึงมีส่วนสำคัญนะ ที่จะให้ปลายยอดมันอยู่ได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฐานพีระมิดไม่มี ปลายยอดก็อยู่ไม่ได้นั่นหมายความว่าจะหักด้ามพร้าด้วยเข่าเหมือนในประเทศจีน สิ่งที่ตามมา หนีไม่พ้นสงครามกลางเมืองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองอย่างพรรคส้ม ที่จัดเวทีกลางกรุงเทพมหานครแถวสยามปรากฏว่ามีเด็กและเยาวชนเนี่ยนะแห่เข้าไปสนับสนุนกันเป็นจำนวนมาก
ชนว่าพรรคก้าวไกล ไม่มีประสบการณ์ ตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่ในปี 62 ไม่มีประสบการณ์ทำไม่ได้หรอกพวกนี้เป็นละอ่อนทางการเมือง 4 ปีที่ผ่านมาถ้าใครติดตามการทำงานของพรรคต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรพรรคไหนมีผลงานที่โดดเด่นที่สุดครับ นี่ไง ให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์มีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ไม่รู้ประสบการณ์ไม่ได้วัดกันที่จำนวนอายุ แต่ผลงาน4 ปีมันพูดชัดสนามเดียวกันเงื่อนไขเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันพรรคก้าวไกลพิสูจน์แล้วว่าทำงานในสภาโดดเด่นเหนือกว่าพรรคการเมืองอื่น
ซึ่งเขาก็ทำนิวมีเดียในการเชิญชวนเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับก็แห่กันไปฮะกรีดกราดเหมือนดูดารา นะครับแล้วก็มีการส่งข้อมูลทางโซเชียลมีเดียโดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือเนี่ยนะครับ ก็ส่งข้อมูลไปตามบุคคลต่างๆนะฮะเพื่อสนับสนุนให้มีการเลือกพรรคของเขาซึ่งเรื่องนี้ผิดปกติไหมไม่ผิดปกตินะครับแต่ถ้าสมมติเขาได้เป็นรัฐบาลจะเกิดอะไรขึ้น นะ ปัจจุบันโลกเนี่ยมี ประธานาธิบดีมีนายกรัฐมนตรี นะครับที่มาจากคนรุ่นใหม่โดยใช้วาทกรรมเลยคนรุ่นใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีกว่านะซึ่งหลักฝ่ายซ้ายเนี่ย ทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมประชาธิปไตย นะฮะ สิ่งใหม่นะล้างสิ่งเก่า ต่อต้านเผด็จการต่อต้านรัฐประหารฝ่ายซ้ายจะใช้วาทกรรมนี้ ฝ่ายขวา จะใช้หลักที่สำคัญ <coughs> นะก็คือ ระลึกถึงชาติเป็นสำคัญซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินไปไหนก็เรื่องของชาติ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 ฝ่ายซ้ายนี่ก็จะพูดถึงสิ่งใหม่เรื่องใหม่เป็นหลักฝ่ายซ้ายคือฝ่ายของคอมมิวนิสต์นะครับถามว่า ไอ้หลักคิดกลยุทธ์ทางการปกครองลักษณะเช่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นฝ่ายซ้ายเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ไปดูการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เอาจีนแล้วกันนะก็เกิดการปฏิวัติวัฒนธรรมขึ้นมา เกิดสงครามยาวนานกว่า10ปีมีคนล้มตายกว่า10ล้านคน จากสงครามการต่อสู้ระหว่างฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา ล้มล้างแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้น สู้รบกันระหว่างเหมาเจ๋อตงกับจอมพลเจียงไคเชกจนเป็นที่มาของการบานปลาย เจียงไคเชกหนีไปอยู่ไต้หวัน นะครับรบกันยาวนานหลังจากที่ไม่มีกษัตริย์ซึ่งจีนมีกษัตริย์ยาวนานกว่า 5,000 ปี 5,400 ปีโดยประมาณ เจ๊งพอเจ๊งก็ไม่มีหลักลบกันเอง นะ ในประเทศไทย ถ้าได้กลุ่มพรรคส้มมาจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะก็จะมีการต่อสู้กับฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานะเขาก็บอกว่าสิ่งใหม่เนี่ยเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีขึ้นมาแต่ธนาธรยังตอบไม่ได้นะ หนึ่งเรื่องของการนิรโทษกรรมเขาตอบไม่ได้ ว่าทำไมต้องนิรโทษกรรมในคดีที่เขาถูกดำเนินคดีตามมาตรา 12 ต้องการให้ไปยกเลิกนิรโทษกรรมเรื่องนี้ 2 เขาอ้างเรื่องของสปก.นะครับบอกว่าจะให้สปก.กลายเป็นโฉนดซึ่งเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันที่เขาถูกดำเนินคดีเรื่องของสปก.ทั้งแม่เขาทั้งครอบครัวเขาเนี่ย ถ้ายกเลิกขึ้นมาทั้งมาตรา 12 นะครับหรือนิรโทษกรรมเรื่องของมาตรา 12 หรือสปก.จะไปเว้น ไม่ให้มีการเอาผิด เฉพาะธนาธรไม่ได้นะมันก็ยกเลิกก็ต้องยกเลิกหมดคดีที่ค้างเก่าเนี่ยก็ถูกรื้อใครติดคุกก็ต้องถูกปล่อยให้หมดเหมือนคดีอะไรกัญชา นะครับสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยในเรื่องของนโยบายของเขาเนี่ย <coughs> แต่หลักคิดของเขาเนี่ยเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ว่าแหลมคม นะมีเป้าหมายเพียงชัยชนะ นะครับใช้เงินไหมเขาใช้เงินเหมือนกันแต่น้อยไม่ได้ใช้มากนะครับหลักคิดเหล่านี้เป็นหลักคิดฝ่ายซ้ายนะครับซึ่งเสื้อแดงเคยนำมาใช้มาก่อนก็ประสบความสำเร็จเป็นกลุ่มที่เรียกโกตีจำได้ไหมฮะที่หายสาบสูญไปนะถามว่าสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้เนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจ นะครับแน่นอนฮะโลกก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่จะเปลี่ยนแปลงไปที่ทางไหน ไปเปลี่ยนเป็นฝ่ายซ้ายหรือจะเป็นฝ่ายขวา แต่การปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดนะครับการปกครองที่เหมาะสมที่สุดจะต้องยึด พฤติกรรม ประเพณี สีผิว ชาติพันธุ์และศาสนาบางคนจะเรียกสิ่งนี้ว่าคือการอนุรักษ์นิยม นะฮะเรียกว่าหัวเก่า เรียกว่าหัวโบราณ นะแต่ มันเป็นพื้นฐานพีระมิดการปกครองมันลักษณะของพีระมิดฐานพีระมิดจึงมีส่วนสำคัญนะ ที่จะให้ปลายยอดมันอยู่ได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฐานพีระมิดไม่มี ปลายยอดก็อยู่ไม่ได้นั่นหมายความว่าจะหักด้ามพร้าด้วยเข่าเหมือนในประเทศจีน สิ่งที่ตามมา หนีไม่พ้นสงครามกลางเมืองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระ เจริญ